เพื่อนๆมาดูนะคะ ชายต่างชาติคนนี้ชื่อว่าเครกค่ะ เขาบอกว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในกรุงเทพประเทศไทยแน่นอนแหละ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองไทยจริงๆ รู้ไหมว่าวันนั้นอ่ะฉันอ่ะสั่นไปหมดเลยนะ แล้วก็ตอนนั้นฉันกำลังไปทำฟัน ฉันต้องแบบว่ารีบออกมาเลยอ่ะ ตอนแรกฉันรู้สึกว่า เอ๊ะ นึกว่าหมอฉีดยามากเกินไป ฉันก็เลยมารู้สึกตัวอีกที เอ๊ะ นั่นไม่ใช่นี่ เป็นแผ่นดินไหวจริงๆ ทุกๆคนต้องวิ่งออกจากคลินิกตอนนั้นน่ะ ฉันน่ะแทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะ ฉันขอแค่ว่าทุกๆอย่างจะโอเค แล้วฉันก็ไม่เคยคิดเลย ว่าฉันจะต้องมาสัมผัสกับเหตุการณ์แบบนี้จริงๆในชีวิตของฉัน แต่ว่าเป็นเรื่องจริง โชคดีเหลือเกินว่าในบริเวณเนี้ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และตอนนี้ทุกๆคนก็กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ โอ้โห วันนั้นน่ะ น่ากลัวมากเลยนะ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เคยคิดเลยว่าในเมืองไทยเนี่ยจะมีอะไรที่ไม่ปลอดภัย เพราะว่าทำไมรู้มา ฉันน่ะมั่นใจมากๆเลย ว่าเมืองไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัย และคนไทยก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆ มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าขนาดคนไทยเองยังตกใจเลย ไม่เคยเจอเหมือนกันเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงขนาดนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคุณน่ะโชคดีแล้วแหละ ร้อยปีถึงจะมีครั้งหนึ่งเลยนะเนี่ย บางคอมเมนต์ค่ะ เป็นคนจีนนะคะ บอกว่าฉันน่ะวิ่งลงมาจากตึกด้านบน โอ้โห คือทุกๆคนเนี่ยวิ่งลงมาด้วยความตื่นตระหนกตกใจ แต่แล้วหลังจากนั้นก็ยังโชคดีมากๆที่ทุกคนปลอดภัย จัสมินค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าตอนแรกฉันคิดว่าตัวเองป่วย หลังจากนั้นก็มีคนเตือนว่าให้ลงจากตึก ฉันก็เลยต้องวิ่งลงมา เครกมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันก็เหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยฉันยังรู้สึกสับสน จนกระทั่งพอรู้ว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวจริงๆ ฉันน่ะรู้สึกกลัวไปหมดเลยล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าฉันเคยมีประสบการณ์มาก่อน ตอนที่เกิดสึนามิที่ภาคใต้ เหตุการณ์ตอนนั้นน่ากลัวจริงๆ ลิลลี่มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันรู้สึกว่าจริงๆแผ่นดินไหวไม่ได้รุนแรงอะไรมากหรอก เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องเป็นห่วงก็คืออาคารในประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทนต่อแผ่นดินไหว มีเพียงอาคารใหม่เท่านั้นที่สามารถทนต่อแรงของแผ่นดินไหวได้ และหลังจากเกิดแผ่นดินไหวนะคะ คุณเครกเขาก็ได้มาทำคลิปวิดีโอนี้ค่ะ บอกว่าฉันชอบเมืองไทยมากๆเลย นี่คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่ประเทศไทย รู้ไหม ตอนนี้เนี่ยฉันอยู่ที่ทางแยกที่พลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเลยนะ แต่ละวันเนี่ยน่าจะมีคนข้ามแยกนี้ประมาณ หนึ่งแสนคนได้อะ คือเยอะมากๆเลยนะ แต่รู้ไหมว่าในขณะที่มีคนใช้บริการเยอะขนาดนั้น ฉันฟังเสียงนะ โอ๊ย ไม่มีเสียงแบบบีบแตร ไม่มีเสียงตะโกน เงียบเป็นความสุขจริงๆ แหม่ชิลมากๆเลยอะ สบายสบาย ในเมืองอื่นเนี่ยรู้ไหม ถ้าเกิดมีการจราจรที่คับคั่งขนาดนี้ จะเต็มไปด้วยเสียงแตรแล้วก็เสียงตะโกนลั่นไปหมดเลย แต่ไม่ใช่สำหรับที่นี่ เพราะที่นี่คือประเทศไทย นี่แหละเหตุผลที่ฉันรู้สึกว่ามันเจ๋งจริงๆ ฉันชอบมากเลยที่ฉันได้มาอยู่ที่นี่ มีหลายคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าโอ้โห เมืองไทยเนี่ยสงบเงียบจริงๆ แต่ถ้าเกิดบีบแตรก็ต้องเตรียมกำหมัดเลยนะจ๊ะ บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่ามาที่กัมพูชาสิ ประเทศของเราปลอดภัย เป็นประเทศที่ปลอดภัยมากที่สุดในโลกเลยล่ะ โอ้โห มีหลายคนมาคอมเมนต์เลยนะคะ บอกว่าตื่นก่อนลุง จะมาคอมเมนต์อะไรเนี่ย ดูด้วยนะจ๊ะ บางคนก็บอกว่าเห็นแบบนี้ละขำจริงๆ ทำไมพวกเขมรจะต้องมาคอมเมนต์แบบนี้ด้วย แล้วก็ใส่ธงชาติตลอดเวลา เหมือนกับว่ากลัวว่าคนทั่วโลกจะไม่รู้ว่าประเทศตัวเองนะมีตัวตนอยู่ด้วยบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าแหมเพิ่งมีต่างชาติเขาทำคลิปว่าพนมเปญน่ะโจรเยอะมาก จะไปไหนก็ต้องระมัดระวังทั้งกระเป๋าและโทรศัพท์ ยังจะกล้ามาคอมเมนต์แบบนี้อีกเนาะ บางคนค่ะก็บอกว่าขอบคุณนะคะที่ชอบเมืองไทยและพูดถึงสิ่งดีๆออกมา เจเจบอกว่าฉันชอบเมืองไทยมากๆเลย ตอนที่ฉันมาเที่ยวตอนแรกฉันก็ตกใจนะ เพราะว่าตามท้องถนนเนี่ยมีรถแล้วก็ผู้คนเยอะมาก แต่แปลกจริงๆทำไมเมืองไทยถึงอยู่ด้วยความเงียบสงบ ประเทศแบบนี้หาได้ยากในโลกจริงๆเลยอะบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าแตรเนี่ยคนไทยมีเอาไว้บีบเฉพาะศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เท่านั้นครับ บางคนก็บอกคนไทยกรี๊ดนะคะ แต่ว่าเน้นกรี๊ดเฉพาะอยู่ในรถค่ะ ด่าก็เหมือนกัน แต่ว่าด่าอยู่ในรถ เพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นได้ยินแล้วก็มีเรื่องแน่ๆเลยค่ะ และเครกก็ยังได้บอกอีกค่ะ บอกว่าในประเทศไทยเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ดูสิ ถ้าเกิดเปรียบเทียบการขึ้นรถไฟฟ้าในประเทศอื่นๆเนี่ย เมืองไทยเป็นประเทศที่เคารพซึ่งกันและกันมากๆทุกคนนั้นเข้าคิวเป็นระเบียบแล้วก็เงียบมากๆเลยล่ะ ดูสิ ฉันเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกสดชื่นดีจริงๆเลย เธอดูบรรยากาศสิ ถ้าเกิดว่าต้องการจะใช้บริการที่รถไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ย ฉันรู้สึกว่าเมืองไทยมีกระบวนการเข้าคิวที่อัจฉริยะจริงๆเลยนะ ทุกคนจะยืนรอแบบเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ให้คนที่อยู่ด้านในเนี่ยออกมาก่อน คนที่อยู่ด้านนอกถึงจะเดินเข้าไป ฉันน่ะเห็นแบบนี้น้อยมากๆเลยนะ บางคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าคนไทยก็งง นึกว่าที่ต่างประเทศเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เครกมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันก็อยากให้ประเทศอื่นๆเนี่ยเป็นแบบนี้เหมือนกัน แม้แต่ในประเทศของฉันเองก็ตาม แต่ว่ามันไม่ใช่เนี่ยสิ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยถึงยอดเยี่ยมขนาดนี้ บางคนก็บอกว่านอร์เวย์ไม่ได้เป็นแบบไทยเลยค่ะ แย่งกันขึ้น ประตูก็ไม่ค่อยจะกดปิดกัน ก็เปิดอยู่แบบนั้นแหละ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไปมาหลายประเทศแล้ว ยืนเข้าคิว อยู่ดีๆ อุ๊ย คนโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ มาแย่งตัดหน้าแล้วก็ขึ้นเฉยเลยอะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่า ต่างชาติสงสัยแต่คนไทยอย่าสงสัยหนักกว่าแม็กซ์ค่ะมาบอกว่าฉันเคยมีประสบการณ์ไปขึ้นรถไฟที่อินเดียโอ้โหขอบอกเลยนะว่าคนละเรื่องกับเมืองไทยเลยล่ะบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าฉันรู้สึกว่าถึงแม้ประเทศไทยจะไม่ได้ล้ำสมัยทางด้านเทคโนโลยีมากนักแต่ในส่วนของอารยธรรมขั้นสูงฉันรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยแซงประเทศอื่นล้ำหน้าไปเยอะเลยล่ะเครค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าฉันน่ะอยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เป็นเรื่องปกติในประเทศทางตะวันตกจริงๆแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยซึ่งจริงๆนะคะคุณพี่เครกเนี่ยเขาเคยออกจากเมืองไทยไปรอบหนึ่งแล้วค่ะเขาบอกว่าฉันจำได้เลยบรรยากาศที่ฉันเจอบันไดเลื่อนที่แย่ที่สุดในโลกอย่าให้ฉันต้องเจอกับบันไดเลื่อนที่เลวร้ายแบบนี้อีกเลยตอนนั้นฉันจำเป็นต้องเดินทางออกนอกประเทศแต่ตอนนั้นฉันได้พูดกับตัวเองไปแล้วว่าฉันจะต้องกลับมาเมืองไทยอย่างแน่นอน อีริกมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันเคยเจอมีนักท่องเที่ยวต่างชาติบางคนไปร้องไห้อยู่หน้าเกตไฮมาด้าค่ะบอกว่าเพื่อนของฉันจะมาเที่ยวเมืองไทยเป็นเวลาสองสัปดาห์ฉันน่ะดีใจมากๆเลยนะที่เพื่อนของฉันได้มีโอกาสมาสัมผัสเมืองไทยแต่ว่าตอนที่จะกลับเนี่ยสิไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนของฉันจะมีอารมณ์แบบไหนสเตลล่าค่ะบอกว่าฉันรู้สึกว่าประเทศไทยสวยงามมากๆตอนที่ฉันมาเที่ยวฉันก็ไม่อยากจะจากไปเลยแต่ว่าจำเป็นจะต้องทำบันไดเลื่อนนั้นน่ะบางคนก็ไปต่อวีซ่าเพื่อที่จะกลับมาเที่ยวเมืองไทยใหม่อีกรอบหนึ่งนะเมเลอร์บอกว่าฉันน่ะออกจากเมืองไทยเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังเตรียมตัวจะกลับไปเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งในช่วงสงกรานต์นี่แหละและเครกก็ได้ทำอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะบอกว่าฉันเคยมีความรู้สึกที่เศร้ามากเมื่อฉันคิดว่าฉันจะต้องออกจากสหราชอาณาจักรแล้วไปอยู่ในเมืองไทยแต่ว่าพอฉันเห็นคลิปวิดีโอเก่าๆที่ฉันเคยมาเมืองไทยแล้วฉันรู้สึกว่าความเศร้าของฉันน่ะหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยและใจจริงของฉันฉันก็อยากจะมาอยู่เมืองไทยตั้งนานแล้วแหละคราวนี้ฉันจะได้ทำตามความฝันของฉันสักทีฉันมีวีซ่าที่จะได้มาอยู่เมืองไทยต่อเป็นเวลาถึงสองปีเลยล่ะแหมเห็นแบบนี้แล้วแสดงว่าคุณพี่เครกเนี่ยชอบเมืองไทยจริงๆนะคะเพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างถึงแม้ว่าจะเจอเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นภัยพิบัติที่เมืองไทยนั้นไม่เคยเจอแต่พอวันรุ่งขึ้นคุณพี่เขาก็มาถ่ายคลิปแบบว่าแฮปปี้กับเมืองไทยมากๆและใช้ชีวิตตามปกติเลยแบบนี้แหละนักท่องเที่ยวถึงแห่พากันมาเมืองไทยไม่ขาดสายเลยค่ะอย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะจุ๊ฟ